อันนี้เป็นด้านบนของภูเขานะครับ ภูทับเบิก บ้านพักนุสรา ช่วงหน้าฝนก็เที่ยวได้นะครับ ซูมให้ดูว่า <laughs>
ไม่มีวะนี่มีสัญญาณปะ
นี่ข้างบนสวยมาก
มีสัญญาณ
สัญญาณล่ะ สัญญาณมีไหม
ทำไมไม่ได้ลงทะเบียนเครือข่ายอะ
สัญญาณดับไปดิ ขึ้นกากบาทไปบนหัวสัญญาณ
คือว่าไม่ได้ลง
สิบหกมิถุนาหกสาม ลมเย็นมาก <laughs> มันหนาวอย่างเงี้ย
เอาส้ม
โอ้
มามาถึงแล้วนะ จ้ะ
หน้าฝนก็เที่ยวได้ หน้าหนาวก็เที่ยวได้
ไม่มี
หน้าร้อนก็เที่ยวได้
อ๋อเหรอตกหนักไหม ตายแล้ว ไหนเก็บของกันยังไง
ทำไม ไม่ไป